เบิ่งเบิ่งข่อยพ้ออีหยังพุ่น เหลืองเต็มป่าอยู่พุ่นพุ่น พุ่นเป็นหมู่เป็นสายเป็นกลุ่มอ้ายพี่น้องจ๋า สำหรับเป็นตาอ่อนซ้อนแต่เฮ็ดปีนี่ เอา เก็บเก็บเท่าเก็บ บ่มีผู้ญาติเฮาดอก ป่าเห็ด บ่มีภูเขาป่าคือเฮา พุ่น ได้เต็มหมวกคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า เต็มหมวกคือเก่าหมานคือเก่า ไปจ้ะ ข่อยย่างเข้ามาในป่าผู้เดียว พ่อใหญ่เลาย่างเข้ามาหน่อยนึงแล้วบ่เห็นแล้วก็ย่างออก ข่อยก็เลยย่างมาต่อ นี่ ยังมีอยู่ตอนนี้นี่ โอ้ย ข่อยก็สิเก็บใส่หมวกทนแล้วเพราะว่ากระตาพ่อใหญ่เลาเอากลับไปขึ้นรถแล้วแล้วว่ามันบ่มีแล้วว่า เราถือกระตาขึ้นไปท่าข่อยอยู่รถพุ่น ข่อยว่าให้ข่อยย่างเบิ่งอีกก่อนเพิ่นว่า เออ ข่อยก็สิเก็บเห็ดใส่หมวกคือเก่าข่อยนั่นล่ะ เราบ่ฮู้เดะนี่ว่าข่อยพ้อเห็ด พ่อใหญ่อันนี้ พุ่นน่ะดอกบักงามหนึ่ง อือ เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแหน่พุ่น เอ้ยข่อยก็เก็บเห็ดมุ่นคือเก่านั่นล่ะ นั่นน่ะโอ้ย เก็บเห็ดใส่หมวก บุ้ย เฮ้ เพิ่นนี่ข่อยบ่ขึ้นมาเบิ่งเพิ่นเนาะเพราะแต่เป็นปีนี้มาข่อยบ่ทันขึ้นมาเบิ่งอยู่ข่อยว่าเพิ่นบ่ทันออก มาเทื่อนี้ก็เลยเออขึ้นมาเบิ่งก่อนหาลางคาเพิ่นออกแล้วซั่นดอก ออกอีหลีจ้ะ นี่ยังน้อยอยู่ พุ่น พุ่นรถพุ่นหนทางอยู่พุ่น เออข่อยก็ขึ้นมาบ่ไกลจากทางดอกพี่น้องจ้า แนมมาเห็นพอดีน่ะนะก็เลยอั่น โอ้ยอ่อนซ้อนมึงเนี่ย ได้เก็บเห็ดดอกงามๆแน่มื้อนี้ เห็ดดอกงามๆอยู่แต่ว่าคนเก็บบ่งามเนาะ เก็บมุนเก็บเห็ดมุน มันเป็นมอดน่ะพี่น้องบางทีละมันขึ้นอยู่นำมอด มันก็เลยได้ดึงได้งัดมันก็เลยบ่งามปานใด มันบ่ทันพ้นขึ้นมาอยู่พุ่น นี่ นี่ก็ดอกบ่ทันใหญ่อยู่นั่น อุ้ยพี่น้องเต็มหมวกข่อยแล้วเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวเดี๋ยวยังพออยู่อีกอยู่ได้กลุ่มหนึ่งอยู่ข่อยเห็นอยู่พาหมู่เจ้าขึ้นไปส่องเบิ่งเอาไปไปส่องเบิ่งเป็นหมู่ข่อยข่อยก็เอาหมู่เจ้านี่ล่ะเป็นหมู่มาหาเห็ดนั่นน่ะเดี๋ยวย่างเบิ่งอีกจักคราวก่อนเต็มหมวกแล้วล่ะแต่ว่าก็อยากเบิ่งนั่นเห็นบ่นั่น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 ย่างเบิ่งเพิ่นก็มีอยู่อีกอยู่อุ้ยกลุ่มนี่งามจ้ะงามงามดอกซ้ำนี่กำลังแซ่บเลยเนี่ยดอกอ่อนๆเอาเต็มหมวกพี่น้องจ้าพุ่นเก็บเห็ดใส่หมวกกับปานนั่นได้เดี๋ยวนี้อุ้ยพี่อีกอุ้ยพุ่นอีกเอ้าเฮ็ดจั่งใดบาดนี้คือเต็มหมวกข่อยแล้วอุ้ยเก็บเห็ดก็จะมันเก็บขี้ลายเนาะยายจิ๋วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมเอาไหมตั้งท่าไหมตั้งท่าไหมตั้งท่าไหมพี่พี่หุ่นพ่อใหญ่ผิวปากเอื้อนข่อยละโอ้อ่าเฮียโอ้ยเราเห็นข่อยนั้นไปใส่รถเราเอื้อนหาข่อยพี่น้อง <laughs> พุ่นเราย่างน้ำมาแล้วมันไปซ้ายเราสิมากูคือจังหิวกระตานี่จากมันนี่มันคือนานมาแถวเราสิปะโอ้ยเต็มหมวกแล้วพี่น้องจ้าเอาพอแล้วล่ะพอแล้วจ้ะไปก่อนบัดไม่จังมาไม่จ้ะบ่มีแนวใส่แล้ว มื้อเจ้าเบิ่งอีพ่อใหญ่จอดรถถ่าข่อยอยู่พุ่นเพิ่นย่างหาฟังพุ่นข่อยมาย่างหาฟังนี่พุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งข่อยพ้ออีหยังพุ่นเหลืองเต็มป่าอยู่พุ่นพุ่นพุ่นเป็นหมู่เป็นสายเป็นกลุ่มอ้ายพี่น้องจ๋าสำหรับเป็นตาอ่อนซ้อนแต่เฮ็ดปีนี่ออกช้าแต่ออกนะเก็บเห็ดใส่หมวกคือเก่าจ้ะเก็บเก็บกันเลยอยู่ไกลหนทางคือเก่าคือเดิมหาคนละฝั่งทางให้พ่อใหญ่ไปหาฝั่งพุ่นหาไกลกันบ่ได้จ้ะญาติกันเก็บใครแน่แต่ไปเก็บคนละหม่องเราก็มาเก็บเห็ดคือกันได้พ่อใหญ่ ป๊าดพี่น้องเห็นเป็นกลุ่มจังซี่ก็ม่วนม่วนได้เก็บเห็ดนั่นน่ะ บ่ได้เอากระตาลงมากระตาอยู่ในรถ ว่าแม่นเพิ่นสิบ่เกิด ก็เลยเลาะพากันลงไปสำรวจ อืมป่าซุ่มดีดี ฝนตก ฝนตกมาใส่ เห็ดกระทั่งออกบาดนี้เอ้ยเพิ่นอั้นมา
Same place every year.
เฮ้อ พ่อใหญ่บ่ได้ย่างมาฝั่งนี้เราเห็นข่อยนั่งเก็บเห็ดมาแล้ว <laughs> พุ่นมานั่งเก็บอยู่ข้างๆพุ่น <laughs> แล้วอยากเก็บแล้วไปเก็บฝั่งนั้นเราบ่ได้ เอา เก็บเก็บเท่าเก็บ บ่มีผู้ญาติเฮาดอก ป่าเห็ด บ่มีภูเขาป่าคือเฮา เจ๊จิ๋วบ่เคยได้ขายเห็ดเด้ออย่าว่าเจ๊จิ๋วเก็บเห็ดขายเด้อบ่เคยได้ขายจ้ะ ว้ายซะมาเกิดดีแท้ เก็บได้หลายๆข่อยก็เอาไปแบ่งเพื่อนบ้าน ไปแบ่งอัน อันลูกค้าผู้ใดผู้เพิ่นเฒ่าเนาะ เพิ่นมาเก็บนำหมู่บ่ได้นั่นน่ะจ้ะเพิ่นขึ้นเขาขึ้นห้วยนำหมู่บ่ได้ข่อยก็สิเก็บไปแบ่งเพิ่น เออข่อยบ่เคยได้ขายจ้ะ ข่อยบ่ฮู้ว่าขายเห็ดเพิ่นขายกันจั่งใด แล้วก็บ่เคยคิดสิขายเนาะจ้ะ ถ้าข่อยได้เก็บเห็ดจนได้ขายก็โอ้ยบ่มีทีบอยู่ดอกจ้ะ คนผู้คือข่อยนี่ เก็บเห็ดกะมุ่นว่าซั่น เก็บได้ก็แบ่งหมู่เพิ่นกินมีหลายก็ใส่ช่องฟรีซไว้ถ้ากินยามมันบ่มี แต่ก็บ่ได้เก็บหลายดอกเพราะว่ามันออกซุปีเนาะ พู้นเบิดแล้วจ้ะ โอ้ได้กลุ่มใหญ่เติบอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้พ่อใหญ่เราเก็บบ่เกลี้ยง เอ้า พู้น ได้เต็มหมวกคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ เต็มหมวกคือเก่าหมานคือเก่า ไปจ้ะ เก็บเห็ดก็ขี่รถกันอยู่นำข้างทางนี่ล่ะ อุ้ย หนัก อืม มองข่อยมาหมุนเอาอันครั้งที่แล้วเด้นี่นี่เพิ่นขึ้นมาอีกแล้ว ปลาบลูเบอร์รี่เด้นี่ โอ้ยพุ่นมีคนมาปั่นจักรยานอยู่ข้างทางพุ่น อืม เจ้าเห็นนำข่อยบ่พุ่นโอ้ย ลางเที่ยมันก็ขึ้นอยู่ใต้หญ้าข้อยแนมบ่เห็นข้อยก็ย้านข้อยเหยียบเพิ่นอยู่นั่นนั่น ต้องแนมดีดี มันบ่ทันพ้นหญ้าอยู่จ้ะ อันหญ้ามันสูงมอดมันสูงจ้ะนี่ อืม อันน่ะแนมจั่งหนึ่งก็บ่เห็นเดะพู้น เปิดออกก็จั่งเป็นเห็นเป็นดอกเห็ด นี่ อุ้ย เห็ดเบื่ออันนี้ออกแล้ว นี่ เห็ดเบื่ออันนี้ออกแล้วแปลว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าเห็ดเผิ่งหวานสิออกแล้วเด้อนี่เด้อ ถ้าเห็นพวกเห็ดเบื่อเห็ดนี่ออกนี่แปลว่าเห็ดอย่างอื่นสิเริ่มออกแล้วจ้ะ เอา ก็พอได้เก็บอยู่ได้แล้วเนาะ ฝนตกมาใส่เมื่อคืนนี่ก็ตกจ้ะ อุ้ย ดอกเห็ด อุ้ย ดอกเพิ่นขึ้นอยู่ดอกเดียว ดอกบักใหญ่หนึ่ง เบิ่งแหน่ล่ะเห็ดก็ได้ มาขึ้นอยู่อั่น ข้างทางอีกคือเก่าล่ะจ้ะนี่ ข้อยก็ข้ามรั้วมาคือเก่า ข้ามรั้วราวกันตกถนนเพิ่นนั่นล่ะจ้ะ ดอกบ่ค่อยงามปานใด มาเจอเนี่ยอยู่ข้างทางคือเก่าแล้วจ้ะ โอ้ย เบิ่งเนี่ยดอกเพิ่น ดอกเพิ่นก็กำลังงามจ้ะ โอ้ ดอกแข็งดีบู้ขาเพิ่น ขางามจ้ะนี่ขางาม มันขึ้นหม่นป้านบลูเบอร์รี่ โอ้ เดี๋ยวนะ ป้าออกจากเพิ่นก่อนเออ อีกดอกนึง นั่น อืมกลุ่มนี่ได้หลายเติบอยู่จ้ะ น้อง จ๋า
Got a mouse eating.
What is this?
Fox.
โอ้ยหมาป่าน้อย พี่น้องจ๋าเจอหมาป่าน้อยเพิ่นบ่ย่านข่อยเด้นี่ข่อยจอดรถอยู่ข้างทางนี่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  นี่ข้างทางนี่เพิ่นได้หมูหนูน้อยมากินเบิ่งทรงนั่น ป๊าดเบิ่งเนี่ย
Just
โอ้โอ้โอ้
catch a mouse and eating.
เออเพิ่นหมาหมาป่าน้อยจ้ะนี่ล่ะธรรมชาติเนาะ พุ่นเพิ่นย่างข้ามทางอยู่พุ่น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 เพิ่นบ่ย่านเด้พี่น้องเพิ่นบ่ย่านเด้นั่นนั่น นี่ล่ะหมาป่าพี่น้องเอ้ยนี่หมาป่าเห็นแล้วบ่เออ นี่ล่ะโอ้ยจากหมาป่าก็มาเจอแกะเจอน้ำทางจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้องนี่นี่นี่ธรรมชาติคักเออ เพิ่นมาหากินน้ำป่าน้ำดง เจอเบิดสุสิ่งสุอย่างพี่น้องจ๋าทางหาเห็ดป่าหาเห็ด พ่อฮอดงัวจ้ะ โอ้ยหมูเจ้าก็สิใหญ่ครับป่าโพดเจ้าป่าได้นี่ ลบตะไคร่แน่ลบตะไคร่แน่ตะไคร่สิไปหาเห็ดโอ้ยเนาะ เออจะมันคืออีสานบ้านเฮาคักพี่น้องจ๋าโอ้ยมันละบ่ย่านมันละแล่นน้ำทางเสยอยู่ รถที่สิได้หลีกมันโอ้ยเนาะสูเอ้ยเออ เบิ่งพี่น้องจ๋าเขาได้เก็บเต็มตาตาเขาก็บ่น้อยน้อยเด้ เบิ่งพุ่นขนาดความใหญ่มัน พุ่นน่ะ นักโยนโยนพี่น้องจ๋าหมานคักมื้อนี้จ๋าหมานหมาน เอาละจ้าขอเวลาขูดขาเห็ดก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณสุผู้สุขคนเด้อที่เขามารับชม ไว้เจอกันใหม่จ้า